สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับผมพงษ์พสุอุณาพรหมและรายการ CEO TALK นะครับ รายการที่พร้อมจะตอบทุกคำถามที่ท่านผู้ชมส่งอีเมลมาถึงเราครับ และแขกรับเชิญคนพิเศษของเราก็พร้อมอยู่แล้วเช่นกันที่จะพูดคุยกับทุกท่านนะครับ ท่านประธานกรรมการบริหารบริษัทกิฟฟารีนสกายไลน์ยูนิตี้จำกัด แพทย์หญิงนลินีไพบูลย์ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มีน้องที่ส่งคำถามเข้ามานะครับเขายังคงทำงานประจำอยู่นะครับคุณหมอเขาบอกว่าดิฉันเองเนี่ยเป็นคนรักสวยรักงาม แล้วก็เลยชอบสินค้าของกิฟฟารีนแล้วก็มาลองทำธุรกิจดู ตอนนี้มีรายได้จากกิฟฟารีนเดือนหนึ่งประมาณ10,000กว่าบาทแล้วครับแต่ตัวน้องเขาเนี่ยทำงานประจำอยู่บริษัทที่เขาผลิตของพรีเมียมส่งออกต่างประเทศ
ค่ะ
แต่เขาสังเกตดูในสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ดูเหมือนงานที่เขาทำอยู่เนี่ยก็อาจจะไม่มั่นใจว่ามันจะมั่นคงมากน้อยแค่ไหนนะครับเขาก็เลยคิดว่าถ้าดิฉันจะตัดสินใจทำกิฟฟารีนอย่างเดียวเนี่ยไม่รู้จะไหวไหมและการจะตัดสินใจทำกิฟฟารีนเพียงอาชีพเดียวเนี่ยคุณหมอมองว่าต้องพิจารณาองค์ประกอบอะไรบ้างเพราะว่าตอนนี้เขายังทำงานประจำอยู่ฮะ
ทำงานกิฟฟารีนอย่างเดียวไหวไหมไหวแน่นอนค่ะนะคะมีวิธีการแล้วคุณก็จะมีเวลาว่างแต่สำหรับคุณเนี่ยขณะนี้เนี่ยโจทย์ของคุณเนี่ยหมอกลับไม่อยากให้คุณลาออก
ครับ
นะคะไม่ใช่เพราะคิดว่าลาออกแล้วทำกิฟฟารีนอย่างเดียวไม่ได้แต่หมอเนี่ยห่วงใจคุณนะคะเพราะคุณตอบหมอว่าคุณเริ่มเห็นสัญญาณว่างานประจำเนี่ยมันทำท่าจะทำบริษัทส่งออกและขายไม่ค่อยดีแต่ถ้าบอกคุณตัดสินใจลาออกตอนนี้แล้วมาทำงานกิฟฟารีนเนี่ยหมอว่าคุณจะมีลึกๆในใจที่ว้าวุ่นนะว่า
อืม ครับ อืม ไม่ค่อยมั่นคงเท่าไหร่ อืม
เราคิดถูกไหมที่ลาออกเราคิดถูกไหมที่ลาออกรู้งี้เราไม่ลาออกดีกว่าเราอย่างงู้นเราอย่างนี้เราอย่างนั้นแต่ถ้าเกิดสมมติว่าคุณ
ครับ
go on คุณทำควบคู่กันไปด้วยกับงานประจำของคุณและงานของกิฟฟารีนจนกระทั่งวันหนึ่งสมมุตินะคะว่าถ้างานประจำของคุณเขาเดินต่อไปไม่ได้จริงๆแล้วเนี่ยคุณจะไม่มีความกังวลอะไรอีกต่อไปเพราะว่าในที่สุดแล้วเนี่ยมันแล้วใจละอาจารย์เอ็ดนึกออกไหมคะ
ครับ อืมใช่ครับ
นะคะมันแล้วใจละคุณก็จะมีสมาธิโดยสมบูรณ์เนี่ยมาทำกิฟฟารีนต่อไป
อืม
ทีนี้คนส่วนใหญ่ที่เขาทำกิฟฟารีนเพียงอย่างเดียวเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าเขาไม่ได้มีงานประจำอยู่หรือว่างานประจำเขาต่อไปไม่ได้แล้วอย่างที่พูดนะคะเขาก็จะต้องมาวางโครงสร้างข้อแรกก็คือว่าคุณนอนตื่นสายหน่อยได้แต่ต้องมีวินัยกับตัวเองนะคะงานเนี่ยจะแบ่งเป็นงานภาคสนามกับงานเรียนรู้และพัฒนาตัวเอง
ครับ อืม ครับ
นะคะแล้วก็เป็นงานวางแผนให้กับตัวเองแล้วก็วางแผนให้กับคนในเครือข่ายทั้งหมดทั้งสิ้นทั้งปวงเนี่ยฟังดูเหมือนยากหรือเยอะแต่มันค่อยๆเริ่มจากน้อยไปได้เพราะว่าแรกๆเนี่ยมันก็จะต้องเริ่มแค่เล่าเรื่องจริงกับเรื่องดีๆให้คนฟัง
อืม ครับ
ลองดูซิว่ามีคนที่รักเราเริ่มจากคนที่รักเราก่อนนะคะว่ามีใครสนใจไหมตัวเราใช้สินค้าแล้วตัวไหนเนี่ยที่เราคิดว่าเราถนัดตัวไหนที่คิดว่าเราชอบมา attend การประชุมนะคะหรือว่าดูจาก
อืม
YouTube นะคะให้คิดว่าอินแล้วมาเจอคนแบบเห็นกันตัว
ครับ
ตาต่อตาเจอผู้นำเจอใครๆที่โรงแรมอินทราก็ได้
ครับ
นะคะหรือที่งานประชุมสำนักงานประจำเดือนก็ได้พอให้เรามีความเชื่อมั่นแล้วก็เรียนรู้ทั้งเรื่องของสินค้าลองใช้สินค้าลองเล่าแค่เรื่องของสินค้าให้เพื่อนฟังลองเล่าที่มาของรายได้และถ้ามีใครสนใจก็แยกประเภทเขาใครอยากจะเป็นนักธุรกิจใครอยากจะเป็นแค่ผู้บริโภคผู้บริโภคก็เป็นเพื่อนกันไปก่อนวันหลังเขาเห็นคุณสวยขึ้นดีขึ้นรูปร่างดีขึ้นเขาอาจจะถามมาสนใจก็ได้
อืม
คนที่อยากทำธุรกิจก็อาจจะเจอคุย upline มาคุยแล้วทำให้เขาเนี่ยกับเราทำงานด้วยกันเป็นทีมเวิร์ก
ครับ
ทีมก็จะค่อยๆโตขึ้นคุณก็จะค่อยๆเรียนรู้เหมือนคุณเป็นเจ้าของบริษัทเล็กๆก่อนมีคนอยู่ด้วยน้อยๆเมื่อบริษัทใหญ่ขึ้นโตขึ้นมีคนอยู่ด้วยมากขึ้นภาวะผู้นำและความเก่งของคุณก็จะมากขึ้นไปด้วย
อืม ครับ
อันนี้คือสิ่งที่หมอจะพูดให้คุณไม่ต้องกังวลและสบายใจแต่ในขณะนี้เนี่ยหมอคิดว่าคุณมีรายได้เดือนละ10,000
อืม
กว่าบาทใช่ไหมนะคะเฉพาะจากกิฟฟารีนแล้วคุณก็ยังมีงานประจำทำอยู่คุณอาจจะแบ่งเวลาทำงานโดยใช้โซเชียลมีเดียเนี่ยในการสื่อสารกับคนที่เป็นเพื่อนกับคนที่เป็น
จากกิฟฟารีนครับ ครับ
downline ด้วยเพื่อที่จะเร่งนะคะให้ยอดธุรกิจแล้วก็ทีมเนี่ยโตเร็วในเวลารวดเร็วมากกว่าการที่จะไปเจอกันต้องนั่งรถไปเจอกันไกลๆเนี่ยไปก่อนขณะเดียวกันคุณก็ลองดูงานประจำของคุณดูว่ามันเป็นอย่างไรนะคะ
ครับ อืม ครับ
ลองทำแบบนี้ไปก่อนดีไหมคะ
ครับเพราะฉะนั้นหลักการง่ายๆก็คือไม่อยากให้เกิดความว้าวุ่นใจเกิดขึ้นแต่
หมอกลัวเขาจะไม่ขาดอะนะคะกลัวว่าอุ๊ยทำไมฉันออกเดี๋ยวพ่อแม่พี่น้องก็บอกทำไมถึงรีบออกอะไรอย่างเงี้ยจะทำให้คุณสะดุดไปเองนะคะทั้งๆที่จริงๆแล้วเนี่ยมันก็ยากที่จะประเมินอย่างที่หมอพูด
ครับ ครับ อาๆครับครับ ครับเพราะมันยังไม่ถึงจุดที่มันสุ่ดๆจริง
ใช มันเป็นความจริงค่ะที่ว่าตอนนี้เนี่ยบริษัท SME เนี่ยอาจจะไม่ค่อยดีทีเดียวแหละ
ๆครับ
ถ้าเทียบกับหลายๆปีก่อนโดยเฉพาะถ้าสายป่านเนี่ยไม่ยาว
ครับ
แต่สิ่งที่หมอบอกแล้วว่าหมอไม่ได้เป็นห่วงว่าคุณทำกิฟฟารีนอย่างเดียวไม่ได้หมอเป็นห่วงใจคุณมากกว่าแล้วก็คนรอบข้างหรือครอบครัวมากกว่านะคะ
อืม
ให้มันถึงที่สุดก่อนแล้วคุณค่อยออกหรือว่าถ้าเผื่อเขาปิดกิจการคุณก็สบายใจว่าคุณก็ไม่ได้ทำอะไรที่ทำให้ใครๆรู้สึกว่า
เออมันเป็นเหตุผลในการตัดสินใจ
มันเป็นเหตุผลในการตัดสินใจอะนะคะ
ครับซึ่งวิธีการที่คนทำงานประจำแล้วจะทำธุรกิจกิฟฟารีนไปด้วยโดยสามารถรักษาระดับรายได้แบบเนี้ยฮะหมื่นกว่าบาทและไต่เพดานไปถึง20,000 30,000เนี่ยมีอยู่จำนวนมากบางคนทำงานประจำอยู่เนี่ยแต่รับรายได้จากกิฟฟารีนเกิน50,000ยังมีเลย
มีอยู่เรื่องหนึ่งก็คือว่าถ้าคุณไม่ได้ลาออกจากเขาเนี่ยเราก็ต้องมีจรรยาบรรณของธุรกิจนะคะถ้าคุณทำงานประจำอยู่คุณก็ต้องตั้งใจทำงานของเขาในเวลาของเขาอย่างเต็มที่มีสมาธิในงานของเขาอย่างเต็มที่ไม่ใช่ว่าเขาอะจะไปต่อไม่ได้เพราะว่าเราไม่ตั้งใจทำงาน
ครับ อืม อืมครับ
นะคะถ้าเกิดเขาไปต่อไม่ได้เพราะเราไม่ตั้งใจทำงานมันก็ไม่ดีกับตัวเราเองด้วยแต่ถ้าเกิดเขาไปต่อไม่ได้เพราะภาวะเศรษฐกิจมันก็เป็นสิ่งที่คุณก็จะได้สบายใจในวันหน้า
ครับ ครับเอาละครับวันนี้ได้ข้อมูลเอาไปปรับแล้วก็ประกอบกับวิธีคิดแล้วจะได้สบายใจขึ้นนะครับวันนี้เวลาของรายการเราหมดลงแล้วครับท่านผู้ชมสามารถติดตามชมรายการของเราได้ใหม่ในครั้งต่อไปผมและคุณหมอลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่ครั้งหน้านะครับสวัสดีครับ
นะคะ ค่ะ